หลังจากที่พระเอกของเรานะครับมายังศาลาทางเหนือ เขานั้นก็ได้หยิบยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะเติมเต็มคำขอสุดท้ายกับฟานซุยเหวินที่เคยขอไว้ว่าให้ลู่โจหรือว่าจีเทียนเต้านั้นได้โปรดสังหารมอลี่ ในตอนนี้นะครับพระเอกยินดีที่จะทำตามโดยแลกกับเงื่อนไขง่ายๆ นั่นก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้านั้นจะต้องภักดีต่อจินจิงซานของข้า ทั่วทั้งห้องนั้นนะครับถึงกับเงียบสงัดลงในทันทีฟานซุยเหวินได้ยินนะครับ หลังจากนั้นเขาก็หยุดสั่นในทันที เขาไม่ได้พูดอะไรออกมานะครับ แต่ถึงแบบนั้นใบหน้าของเขาก็ได้แสดงสีหน้าอะไรบางอย่างออกมาชัดเจน มันเป็นสีหน้าที่กำลังเย้ยหยันนะครับ และหัวเราะเยาะตัวเองอยู่นั่นเอง ด้วยสภาพในปัจจุบันของฟานซุยเหวินบอกได้เลยว่า ตอนนี้ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายแห่งจินจิงซานนั้น จะสามารถใช้งานอะไรในตัวเขาได้กันเล่า ฟานซุยเหวินรู้ตัวเองดี ตัวเขาที่เคยเป็นถึงผู้นำของเหล่าอัศวินดำผู้ยิ่งใหญ่ และยังเคยมีชื่ออยู่ในบัญชีดำลำดับต้นๆอีกด้วย แต่ตอนนี้นั้นทุกอย่างมันกลับไร้ความหมายหยวนเอ๋อที่พยายามจะรักษาระยะห่างกับฟานซุยเหวิน ในตอนนี้นะครับ ตัวเขาฟานซุยเหวินนั้นดูน่าเกลียดน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่ที่จะไม่เหลือเค้าโครงสภาพเดิมเลย ทั่วทั้งห้องนะครับ มืดมิดราวกับ โทษทีครับ ร่างกายของฟานซุยเหวินนะครับ ทั่วทั้งตัวนั้นมืดมิดราวกับเถ้าถ่าน ตัวเขาเหมือนกับสัตว์ประหลาดมากกว่าที่จะดูเหมือนกับมนุษย์ด้วยซ้ำนอกจากจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว เป็นไปได้สูงว่าตัวเขานั้นจะสูญเสียพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไป ในตอนนี้ฟานซุยเหวินก็ไม่ต่างอะไรจากคนพิการคนไร้ประโยชน์ จินจิงซาน ปรมาจารย์จอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่จำเป็นต้องการพลังของชายคนนี้อีกด้วยงั้นเหรอ มันมีความหมายอะไร สามารถใช้อะไรเขาได้กันหยวนเอ๋อเองนะครับ นางก็รู้สึกไม่เข้าใจกับการตัดสินใจของผู้เป็นอาจารย์ แต่ถึงกระนั้นนางก็ไม่กล้าพร้อมที่จะตั้งคำถามขึ้น นางไม่กล้าพอที่จะตั้งคำถามขึ้น ท่านอาจารย์นั้นมีเหตุผลอะไรกันแน่ถึงต้องทำแบบนี้ นางนั้นได้คิดแต่ไม่กล้ากล่าวออกมา เฮ้อว่ายังไงล่ะฟานซุยเหวิน ถ้าหากเจ้ายอมรับมันได้ข้าก็พอมีทางที่จะช่วยเจ้าอยู่ก็เอาละสิครับ เป็นเหมือนกับที่เราคาดคิดไว้ ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะสามารถช่วยรักษาฟานซุยเหวินและนำวรยุทธ์ของเขากลับมาได้ คือดีใจมากนะครับ ถ้าฟานซุยเหวินได้เข้าจินจิงซาน เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ <coughs> ฟานซุยเหวินนั้นถึงกับต้องสั่นไปทั่วทั้งตัวอีกครั้ง เขาพยายามที่จะรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดก่อนที่จะยกหัวขึ้นมา ตัวเขาเหลือบมองที่ลู่โจ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็บาดเจ็บสาหัสเกินไปฟานซุยเหวินนะครับทำไม่สำเร็จเขาไม่สามารถพยายามลุกขึ้นมาได้ ตัวเขาได้แต่ทรุดตัวลงกับผืน แต่ถึงแบบนั้นเสียงอันแผ่วเบาก็ได้หลุดออกมาจากปากของฟานซุยเหวิน ได้ ข้าตกลง ฟานซุยเหวินนะครับพยายามที่จะรวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อที่จะเอ่ยปากคำสั้นๆออกมาคำเดียว ว่าตัวเขาเองนั้นตกลง ติงได้รับสาวกคันติงได้รับสาวกคนใหม่ วรยุทธ์ ขั้นหยวนเสินเจียผู้ใช้ร่างอวตารดอกบัว8กีบแห่งร้อยวิถีรางวัล 2,000 แต้มบุญข้อเสนอแนะพิเศษการจะควบคุมสาวกคนนี้เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดจงเพิ่มค่าความภักดี ลู่โจนะครับเหลือบมองฟานซุยเหวินเมื่อได้ยินเสียงระบบการแจ้งเตือน แค่รับไอ้หมอนี่มาเป็นศิษย์นะครับตัวจีครับแค่รับไอ้หมอนี่มาเป็นสาวกมาเป็นสมาชิกของจินติงซานพระเอกของเราก็ได้ไปแล้วถึง 2,000 แต้มบุญ ติงชื่อเล่งลั่วเผ่ามนุษย์วรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียวงเล็บบาดเจ็บสาหัสค่าความจงรักภักดี 2% แน่นอนครับค่าความจงรักภักดีของเขานั้นต่ำจนยากที่จะสามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ครั้งหนึ่งนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าฟางซุยเหวินเคยมีชื่ออยู่ในลำดับทมิฬอันดับต้นของบัญชีดำมิได้ และแน่นอนนอกจากนี้ตัวเขายังเคยถึงเป็นผู้นำของเหล่าอัศวินดำผู้ที่กุมอำนาจสูงสุดของขุมกำลังหนึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับตัวเขายังมีพลังร่างอวตารโรกุตระกายดอกบัวถึง8กีบด้วยกันและพอแบบนั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่คนแบบนี้นั้นจะยังคงยิงยโสได้ แม้แต่เวยสู้ยานนะครับแม่ทัพหลวงเองก็ยังไม่ชอบเขาเช่นเดียวกันไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่การเพิ่มกำลังของจินถิงซานในเวลานี้นะครับคงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเยี่ยมมากลู่โจได้พยักหน้านะครับลู่โจได้พยักหน้าและพูดออกมาอย่างพึงพอใจเฮ้เจ้านะเข้าร่วมกับจินถิงซานของข้าแล้วนับตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะต้องรับใช้ข้าแต่เพียงผู้เดียวฟานซุยเหวินนะครับพยายามที่จะพูดออกมาแต่เสียงเดียวที่ดังออกมาจากในลำคอของเขานั้นกลับฟังไม่ได้ความลู่โจโบกมือขึ้นมาอย่างช้าๆในตอนนั้นเองแสงสีฟ้าก็ได้ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือนะครับลู่โจได้ใช้ฝ่ามือของเขา ตีไปที่ทิศทางของฟานซุยเหวินและในตอนนั้นเอง แสงสีฟ้าก็ได้เคลื่อนผ่านฝ่ามือไปยังทิศทางของฟานซุยเหวินเมื่อฟานซุยเหวินเห็นพลังของลู่โจดวงตาของเขาถึงกับต้องเบิกกว้างในทันทีสิ่งที่ลู่โจใช้ก็คือใช้การ์ดรักษาฉุกเฉินที่ได้มาจากในระบบก็สรุปแล้วนะครับว่าการ์ดรักษาหรือการ์ดอื่นๆนั้นที่พระเอกของเราเอามาจากในส่วนของหน้าต่าง ในส่วนของระบบมันสามารถใช้ได้กับทุกๆคนเนาะไม่ได้ใช้เฉพาะกับพระเอกคนเดียวลู่โจนะครับแลกสิ่งนี้มาด้วย300แต้มบุญที่เขามีสำหรับลู่โจแล้วการ์ดรักษาฉุกเฉินใบนี้นั้นเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเพราะมันทำให้ตัวเขานั้นได้รับแต้มบุญจากฟานซุยเหวินถึง 2,000 แต้มบุญด้วยกันหากลบยังไงตัวเขาก็กำไรเหนาะๆในใจของลู่โจในตอนนี้นะครับกำลังคิดถึงวิธีจะควบคุมฟานซุยเหวินแน่นอนว่าการที่จะควบคุมคนที่มีความสามารถอย่างเขาคงจะไม่ใช่อะไรที่ง่ายอย่างแน่นอน เพราะแบบนั้นลู่โจจึงตัดสินใจที่จะ คิดเรื่องนี้ทีหลังแทนก็แล้วกันฟานซุยเหวินได้รับบาดเจ็บสาหัสมากการรักษาฉุกเฉินของลู่โจนั้นนะครับสามารถ รักษาอาการบาดเจ็บได้เพียง 30% หรือคิดเป็น1/3เท่านั้นและเพราะอาการบาดเจ็บที่เขามีแน่นอนว่าฟานซุยเหวินนั้นคงจะเล่นตุกติกอะไรในนาทีนี้ไม่ได้นี่ แสงจาก พลังสีฟ้านะครับได้คุมร่างกายของฟานซุยเหวินที่ไม่เกลี่ยมแสงสีฟ้าเริ่มเข้าสู่ร่างกายเคลื่อนไปที่เส้นลมปราณทั้ง8ของเขาพลังสีฟ้าค่อยๆรักษาเยียวยาร่างที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสของฟานซุยเหวินอย่างช้าๆและรักษาต่อไป ลู่โจได้มองความเปลี่ยนแปลงของฟานซุยเหวินอย่างเยือกเย็นพลังแห่งการเยียวยารักษาของการฉุกเฉินนั้นทำให้ลู่โจนึกถึงการเยียวยารักษารูปแบบหนึ่งของชาวพุทธเทคนิคนั้นนะครับคือ อภัยเมตตาพาพ้นบาปการจะใช้เคล็ดวิชานี้ได้ผู้ฝึกยุทธจะต้องมีวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียให้ได้เสียก่อนการจะใช้เคล็ดวิชาเมตตาพ้นบาปผู้ใช้จะต้องสูญเสียพลังลมปราณไปเป็นจำนวนมาก พลังแห่งการรักษาเยียวยาจะค่อยๆรักษาและขยายเส้นลมปราณทั้ง8ของเป้าหมายเมื่อขยายเส้นลมปราณได้หลังจากนั้นมันก็จะช่วยรักษาแผลนั่นเองฟานซุยเหวินติงค่าความจงรักภักดีบวกอีก 2% เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ฟานซุยเหวินนั้นจะไม่ตกใจกับสิ่งนี้แต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมาการเห็นลู่โจใช้เคล็ดวิชาพุทธเคล็ดวิชาที่ ใช้ในการเยียวยาได้นั้นมันเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก บัดนี้นะครับเมื่อลู่โจเห็นฟานซุยเหวินมีค่าความจงรักภักดีเพิ่มมากขึ้น 2% ตัวเขาเริ่มสงบใจลงได้แม้แต่ในตอนที่ เวลานี้ค่าความจงรักภักดีของเขายังเพิ่มมากขนาดนี้แล้วในอนาคตจะเพิ่มมากขนาดไหนกันนะ <laughs> เป็นไปได้เลยนะครับว่าลู่โจคงจะต้องใช้เวลา สยบฟานซุยเหวินนี้ค่อนข้างนานเลย กว่าที่จะทำให้ฟานซุยเหวินนะครับมีค่าความภักดีที่อยู่ในระดับที่ไม่ทรยศได้นั่นก็คือ 70-80% พระเอกนั้นคงไม่สามารถทำได้ในเวลาวันสองวันเป็นแน่ลู่โจมองที่ฟานซุยเหวินอย่างใจเย็นนะครับตัวเขาไม่ได้รู้สึกกังวลเลยว่าการรักษาฉุกเฉินนั้นจะใช้ได้ผลไหม หลังจากที่เวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับบัดนี้ มันก็เริ่มที่จะ แสงมันก็เริ่มที่จะหายไป ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ หยวนเอ๋อก็ได้แต่เฝ้ามองเหตุการณ์ทุกอย่างอย่างตกตะลึงนางได้แต่ยืนข้างๆลู่โจอย่างเชื่อฟังนะครับโดยไม่กล้าแม้แต่ที่จะรบกวนผู้เป็นอาจารย์ ในที่สุดแสงสีฟ้าจากลู่โจก็ได้หายไปเลือดทั้งหมดนะครับรวมไปถึงบาดแผลของฟานซุยเหวินนั้นบัดนี้มันได้ปิดตัวจนสนิทในตอนนี้ตัวเขาพยายามขยับอีกครั้งนะครับฟานซุยเหวินได้เอาฝ่ามือยันพื้นเอาไว้ก่อนที่จะพยายามดันตัวเองออกมาดูเหมือนว่าเขาจะได้รับเรี่ยวแรงบางส่วนกลับมาแล้วอาการบาดเจ็บของฟานซุยเหวินนั้นถูกรักษาขึ้นมาแล้วนั่นเอง ฟานซุยเหวินนะครับถอยกลับไปที่มุมมุมหนึ่งตัวเขาได้เอาหลังพิงกำแพงไว้ก่อนที่จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง นับตั้งแต่วันนี้ไป ฟานซุยเหวินจะไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไปในตอนนี้มีเพียงเล่งลั่วเท่านั้นทันทีที่พูดจบนะครับเขาก็ได้ไอออกมาอย่างรุนแรงท้ายสุดแล้วอาการบาดเจ็บนะครับที่รักษาได้เพียงแค่1/3นั้น มันก็ยังคงทำให้เขานะครับ อาการไม่ได้แบบแข็งแรงสมบูรณ์ร้อยลู่โจพยักหน้าเล็กน้อยนะครับตัวเขารูปเขาก่อนที่จะพูดขึ้นเล่งลั่วข้านะจะไม่บังคับเจ้าให้ต้องทำตามกฎของจินจิงซานหรอกนะเล่งลั่วพยักหน้านะครับแต่ถึงแบบนั้นสีหน้าของเขายังคงแข็งกระด้าง แท้ที่จริงแล้วนะครับตัวเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะฝ่าฝืนคำสั่งของลู่โจตัวเขาแค่ไม่เคยชินกับการที่ต้องมาเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นสาวกใครก็แค่นั้น ท่านปรมาจารย์ เรียกข้าตามต้องการเถอะเอาละสิครับด้วยมิตรภาพที่ดีของทั้งสองคนพระเอกได้สาวกคนใหม่ที่บอกได้เลยว่าถ้ารักษาหายเนี่ยโคตรเก่ง ข้าที่ผ่านมาข้าได้แต่ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดทำไมกันข้าอยากถามว่าทำไมวันนี้ท่านถึงต้องช่วยข้าเล่งลัวไม่เข้าใจเหตุผลของพระเอกนะครับพลังวรยุทธ์ที่ตัวเขามีในตอนนี้นั้นไม่ต่างอะไรจากผู้ฝึกยุทธ์ทั่วๆไปแม้ว่าจินถิงซานนั้นจะสังหารตัวเขาไปตัวเขาก็จะไม่แปลกใจอะไรเลยแม้แต่น้อยลู่โจพูดออกมาอย่างไร้อารมณ์ เพราะว่าเจ้าเป็นเจ้ายังไงล่ะเล่งลั่วคนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคนแบบนี้อยู่เป็นอย่างค่ำคนคนนี้ก็คือเล่งลั่วยอดฝีมือผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบคนแบบนี้นะครับในสายตาของลู่โจนั้นไม่มีทางที่จะเป็นคนไร้ค่าอย่างแน่นอนเล่งลั่วได้ฟังแบบนั้นก็ได้แต่พยักหน้า เจ้าน่ะอยากฆ่าม่อลี่หรือเปล่าล่ะ ในฝั่งของฟานซุยเหวินนะครับหรือว่าเล่งลั่วก็พูดขึ้นในทันทีแน่นอน พระเอกยิ้มนะครับจากนั้นพูดขึ้นในทันทีเจ้าจะได้เจอ พระเอกยิ้มนะครับและพยักหน้าหลังถามเจ้านะได้เจอเจ้านั่นล่าสุดตอนไหน ข้าเองก็จำไม่ได้จำได้แค่ว่าเจ้านั่นมันสนิทสนมกับสำนักแห่งความบริสุทธิ์เล่งลัวพูดขึ้นในทันทีเฮ้สำนักบริสุทธิ์งั้นเหรอลู่โจได้พูดต่อไปหมอลีมาจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอถูกต้องแล้ว ฟานสงนะครับก็ได้เคยร่ำเรียนเวทมนต์คาถามาจากที่นั่นเช่นกันตัวเขาบอกได้แค่ว่าผู้อาวุโสหลายคนหรือแม้แต่เจ้าสำนักนั้นปฏิเสธที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของเวทมนต์คาถาหม่อลี่หม่อฉี ลู่โจนะครับเอ่ยชื่อทั้งสองออกมาในขณะที่เอามือไขว้หลังคงจะดีกว่านี้มากถ้าหากลู่เจอนั้นไม่เอ่ยชื่อทั้งสองออกมาจากปาก เมื่อได้ยินชื่อทั้งสองนะครับเล่งลัวก็ได้เปลี่ยนสีหน้าไปในทันที เห็นได้ชัดเลยว่าตัวเขานั้นเกลียดชื่อพวกนี้มากแค่ไหน ลู่โจเหลือบมองไปที่เขาก่อนที่จะเอ่ยปากถามขึ้น เจ้าน่ะเป็นผู้นำของเหล่าอัศวินดำมานาน เจ้า พอจะรู้ไหมว่านางมีวรยุทธ์อยู่ขั้นไหนกัน เล่งลัวส่ายหัวก่อนจะตอบกลับไป เฮ้อ ข้าไม่เคยเห็นนางเคลื่อนไหวแม้แต่ครั้งเดียว แต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่คิดว่านางนั้นจะอ่อนแอไปกว่าวู่เซียน ผู้นำของเรา10คนทรงไปได้ โอ้ย พลังพอๆกับวู่เซียนเลยนะครับ ในตอนที่ใช้สุดยอดเวทมนต์คาถาก่อนหน้านี้วู่เซียนสามารถ ใช้พลังที่แท้จริงได้เพียง 70-80% เท่านั้น ด้วยเหตุนี้นะครับลู่โจจึงคิดว่ามอลี่อย่างน้อยๆคงมีร่างอวตารดอกบัว ไม่ก็7กีบไม่ก็8กีบเป็นอย่างน้อยแน่นอน ดูเหมือนว่าสำนักแห่งความบริสุทธิ์นะครับจะเป็นที่หลบซ่อนของเรามังกรซ่อนเล็บแน่นอน เมื่อเทียบกับสำนักเที่ยงธรรมแล้วที่เป็นสำนักใหญ่ด้วยกัน บอกได้เลยว่าทั้งสองสำนักนั้นต่างกันมาก แม้ว่าทั้งสองสำนักจะเดินอยู่ในเส้นทางสายคุณธรรมเหมือนกัน แต่ถึงแบบนั้นความแข็งแกร่งของทั้งสองสำนักนั้นกลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในตอนนั้นเองนะครับ เสียงของตวนมูซึงก็ได้ดังมาจากที่อันไกลแสนไกล ท่านอาจารย์ ข้าได้ขังเจ้าเวยสู้เหลนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะมีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นเสินถึงเท่านั้น แม้ว่าเจ้านั่นจะมีปีก แต่เจ้านั่นนั้นคงจะไม่หลบหนีจากที่นี่ได้เป็นแน่ พระเอกพยักหน้าตวนมูเซิงพูดต่อไป นอกจากนี้ยังมีจดหมายจากศิษย์น้องเจ็ดอีกด้วย หืม เจ้านั่นส่งข้อความมาว่าอะไร สือวูยานะครับทำไมเหตุใดกันถึงได้ส่งจดหมายมาให้จินถิงซานในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้กัน เจ้าสำนักเที่ยงธรรมจางชุนเหลยได้ส่งกลุ่มคนไปโจมตีศิษย์น้องแปดเข้า ท้ายที่สุดแล้วการโจมตีทั้งหมดก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ลู่โจได้ฟังแบบนั้นนะครับ ก็ได้ตอบออกมาอย่างสับสน เฮ้ด้วยพลังของเจ้าแปด เป็นไปได้ยังไงกันที่เจ้านั่นนั้นสามารถต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้ ศิษย์น้องเจ็ดไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอาจารย์ ศิษย์น้องนั้นยังพูดต่อไปว่าจางหยวนฉานในตอนนี้ได้ไปหาเจ้าสำนักแห่งความบริสุทธิ์แล้ว เขาคนนี้มาจากสำนักเดียวกันกับสำนักแห่งความบริสุทธิ์ ซึ่งได้สาบานกันเอาไว้ว่าจะฆ่าศิษย์น้องแปดและคนจากหุบเขาพยัคฆ์ทั้งหมดเพื่อที่จะเอาเลือดล้างแค้นกับจางชุนไหล ตวนมูเซิงพูดขึ้น ลู่โจที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็ยังคงมีสีหน้าที่เรียบเฉยราวกับว่าได้รับฟังข่าวคราวที่ไม่สำคัญอะไร เจ้านั่นนะหาเรื่องเอง เจ้านั่นคือศิษย์ทรยศ มันนั้นคงจะโทษใครไม่ได้แล้วล่ะนะ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าว่าพระเอกเนี่ยจะไม่ช่วยอดีตลูกศิษย์หน่อยเหรอ เพราะว่าถ้าเจอกับสำนักบริสุทธิ์เข้าไปเนี่ยยังไงหุบเขาพยัคฆ์และก็ศิษย์ลำดับที่8อย่างจอมปีศาจจูหงกงเนี่ยเละเป็นโจ๊กแน่นอน การที่สือวูยาส่งจดหมายมารายงานจินถิงซานแบบนี้ คงคาดคิดนะครับว่าเผื่อที่ จินถิงซานหรือไม่ก็พระเอกจะส่งลูกศิษย์ไปช่วย ไอ้จูหงกุ้งอะไรประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาติดตามต่อกันในตอนหน้าเดี๋ยวพักทานน้ำสักครู่นะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ